หลังนี้ทรงจั่วหลังคาซ้อนนะคะ กว้าง 3 เมตร ลึกเข้าไปด้านหลังนะคะ 5 เมตร 50 นะคะ ก็3คูณ 5.5 นะคะ หลังนี้ มี 1 ระเบียง 1 ห้องนอนนะคะ เป็นไม้สักทั้งหลังนะคะ ความสูงของตัวบ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 เซน เหมาะมากๆนะคะ ที่จะตั้งเป็นบ้านสวน เป็นเรือนรับรองแขกได้นะคะ เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ บันไดทางขึ้น 3 ขั้นบันได 1 ระเบียงหน้าบ้าน ค่ะ ตรงฝ้าเพดานก็จะเป็นแบบแนวเรียบๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องนอน ค่ะ มี 1 ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีประตูนะคะ สามารถเปิดออกไปทางด้านหลังได้ ค่ะ เพื่อนๆสามารถต่อไปเป็นห้องครัวห้องน้ำได้นะคะ หลังนี้ภายในยังไม่ได้กรุนะคะ ค่ะ ฝ้าเพดาน 1 หลุมนะคะ โอเคค่ะ สรุปหลังนี้ก็ 1 ระเบียง 1 ห้องนอนนะคะ ความกว้างแล้วก็กว้าง 3 เมตร ลึกเข้าไปด้านหลัง 5 เมตร 50 นะคะ